ไม่มีรายได้พ่อกับแม่ก็รายได้ไม่พอใช้จ่ายผมก็เลยคิดว่าเอาสูตรที่เราเคยทำวิชาที่เราเคยทำมาปรับปรุงว่าลองมาลงทุนมันมีคนที่ยื่นมือเข้ามาเนี่ยช่วยไหมผมโล่งไปหมดแบบเดินเรื่องเอกสารใช้เวลาแค่ไม่ถึง3 ชั่วโมงเดินเรื่องเอกสารหมดเลยอีกวันหนึ่งอนุมัติมาให้ผม2.5 ล้าน เนี่ยคือข้อดี ของบสย.เด็กๆผมเคยเป็นใกล้ลูกจ้างตอนมัธยมต้น3 ปีเคยเป็นลูกจ้างแกะน้ำตาลดึงไหมอะไรพวกนี้คือทำโรตีตั้งแต่เด็กๆมาแล้วแต่ว่ามาหยุดทำตอนเรียนปช.ปส.เนี่ยไม่ได้ทำ ช่วง2 ปีสุดท้ายเนี่ยก็รู้สึกว่าทางบ้านเนี่ยไม่มีรายได้พ่อกับแม่ก็รายได้ไม่พอใช้จ่ายผมก็เลยคิดว่าเอาสูตรที่เราเคยทำวิชาที่เราเคยทำมาปรับปรุงว่าลองมาลงทุนเงินทุนก็มาจากเงินเนี่ยเงินกยศ.ก็เลยกลายเป็นธุรกิจตั้งแต่นั้นมา ตอนแรกมันก็ด้อยกว่าเขาคนอื่นเยอะลูกค้ากินแล้วลูกค้าก็หนีมันก็คือการปรับปรุงสูตรของผมคือข้อดีคือผม ไปลงทะเบียนสินค้าโอท็อปเวลาที่ผมไปออกงานต่างจังหวัดเนี่ยได้เห็นอะไรเยอะขึ้นคือไปทั่วประเทศเวลาที่เราไปออกงานออกบูธต่างๆเราก็เหมือนเราไปเจอลูกค้าหลากหลายให้เขาติชมเราตลอดอันนี้ลูกค้าไม่ชอบนะอันนี้บอกดีนะมันก็เลยกลายเป็นค่อยๆปรับค่อยๆปรับไปแล้วสูตรที่มันแบบลงตัวเกือบ10 ปีเหมือนกันครับ สาขาเนี่ยเปิดมาปี 49 สาขา 2 ช่วงโควิดและสาขานี่สาขา 3 นี่ก็ประมาณ 2-3 ปีนี่เอง เหมือนกันสูตรเดียวกันผมไม่ได้หมกสูตรก็คือเด็กทุกคนรู้หมดตวงยังไงทางไงรู้หมดทุกอย่าง จุดแข็งของผมก็คือร้านผมเปิด 24 ชั่วโมงที่เปิด 24 ชั่วโมงเพราะอะไรสมัยก่อนผมทำงานกันเด็กๆจะทำงานก็เลิกกันมาตี 2 ตี 5ต้องเปิดก็เลยคิดว่าจ้างคนงานอีกสักคนหนึ่งมาคอยดูแลทำความสะอาด ก็เลยเป็นจุดนั้นมาผมจะวางร้านเนี่ยแต่ละจุดคือวางให้ลูกค้าเขาเห็นเวลาไปเส้นทางไหนอย่างโรงพยาบาลใครเขาก็จะเห็นพอออกจากกรุงเทพเขาก็จะเห็นอันนี้มันคือกลยุทธ์ที่ผมวางเอาไว้ เพื่อให้ลูกค้าไปไหนเอ๊ะใช่อันนั้นบังอิมรอนอันนี้บังอิมรอนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเซเว่นแหละครับแล้วก็เพิ่มอีกอย่างคือร้านแป้งผมนั้นมันจะนุ่มกว่าเขาเยอะผมมีแป้ง 2-3 ตัวในการผสมเจ้าอื่นเนี่ยเขาจะใช้แป้งตัวเดียวเนื้อไหมผมน่ะ มันจะนุ่ม ตอนนี้ก็คือที่มองไปที่สายเอเชียจะทำเป็นศูนย์ของฝากจะมีพวกร้านอาหารมีกุ้งเผามีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็โรตีเป็นหลักขายทุกอย่างบสย.ก็คือมาจากธนาคารออมสินที่เข้ามาหาเงินทุนหมุนเวียนให้ผมเข้ามาหาชวนที่ร้านเลยให้ทุน2.5 ล้านมันเป็นงบอะไรผมจำไม่ได้แล้วแต่โดยใช้บสย.ค้ำประกันซึ่งผมกับตัวเองไม่มีหลักทรัพย์เลยมันก็เลยรู้สึกเพราะที่นี่ก็เช่าครับมันก็เลยรู้สึกเอ้ยมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าตอนแรกนะแต่ก็ทำตอนนั้นผมเดินเรื่องเอกสารใช้เวลาแค่ไม่ถึง3 ชั่วโมงเดินเรื่องเอกสารหมดเลยอีกวันหนึ่งอนุมัติมาให้ผม2.5 ล้านเนี่ยคือข้อดีของบสย.ผมเคยปรึกษาไปอีกทีว่า ผมจะทำโรงงานเพราะว่าผมส่วนมากจะเช่าเขาหมดเลยตึกฝั่งนู้นก็เช่าไอ้นี่ก็เช่าผมก็อยากมีสถานที่ผลิตเขาก็พยายามหาทีมงานพวกธนาคารต่างๆมาหาผมหาทางออกให้เราคือช่วยทุกอย่างมันก็มีเงินทุนให้ผมได้สร้างได้ซื้อที่ได้ทำโรงงานถึงมันจะไม่ค่อยเยอะแต่มันรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ยังมีทางออก คนที่มันจะหาเงินทุนมันหาไม่ได้อันนี้เจอกับตัวเลยมันเหนื่อยแบบมันแต่ถึงเวลาปุ๊บมันมีคนที่ยื่นมือเข้ามาเนี่ยจนให้ผมโล่งไปหมดแบบอยากให้ลองมาปรึกษาเขาให้คำตอบเราได้เขาตอบโจทย์เราได้อันนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมประสบมาด้วยตัวเองครับก็บสย.เนี่ยคือก็อย่างที่บอกเป็นที่ปรึกษาคอยแนะนำคอยหาแหล่งเงินทุนแล้วก็คอยดูแลผมจะคอยโทรถามว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ใครเข้ามาดูแลบ้างยังผมก็รู้สึกดีนะที่ว่าอย่างน้อยมีหน่วยงานหนึ่งที่มาคอยใส่ใจที่ยังไม่รู้จักกันเลยแต่ว่าเขายังให้คำปรึกษาให้ความดูแลเราอยากฝากบสย.ช่วยดูแลผมไปนานๆธุรกิจผมจะโตได้ก็เพราะบสย.เนี่ยแหละครับ